World Master World นะฮะ ซึ่งมันคือเกมที่แบบ อ้าวลืมไปก็อ่านไปแล้วใช่เหรอผมจะอ่านอีกรอบหนึ่ง อ่ะเราเล่นดูดิว่ารอบนี้มันจะชนะไหมรอบนี้ เปิดแพ็คฟรีอยู่อะ ฟรีเราจะได้ของดีหรือเปล่า อะไรวะ เครื่องกดเด็กน่าดิ อะไร โอเค เพราะลืมได้จำช่องไปเลย อยู่กันที่ช่อง JWTHTV RT เช่นเคยนะฮะ แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Jurassic World Master World กันนะ 4 อัน ลองดูดิ ดูว่ากูไม่มีแต่เกลือ เกลือล้วนๆ โอ้โห ไม่เกลือแล้ว ขอโคตรดีเอาไป เปิดนี้เลย กูเกลือแล้ว กูไม่เกลือแล้ว มา 6 อันมาเลย 6 อันมา ดูดิว่ากูจะเกลือสักอันไหม โอ้ไม่เกลือเลย เออคือมา อือหือของดีทั้งนั้น ของดีดีอือหือ 3 ครั้ง อืออีกรอบนึง อือหือของโคตรดี โอ้ ได้แต่ของดีๆว่ะวันนี้ โอ้โห โคตรดี เกลือ ปกรณ์มา ปืนใหม่กู ปืนใหม่กู ปืนใหม่ล่ะ ปืนใหม่เออ ปืนใหม่ ได้มาเมื่อกี้ ปืนใหม่ ปืนใหม่ ดูช่องกูเลย ช่องกูเลยปืนอาก้าสปิเกตอ่ะ มา โหด อุปกรณ์ต่างๆ อันนี้ก็ติดแล้วอันนี้แปะ ติดตั้งอ่ะ ปืนโอ้โห แค่มีปืนโอ้โหไอ้นี่เป็นโอ้โห วันนี้กูได้แต่ของดีเออ ไม่เกลือเลยโอ้โหวันนี้กูได้แต่ของดี มา ไปปืนเฮ้ยกูมีปืนอาก้าแล้ว นี้มันก็ทำอะไรกูไม่ได้ อาก้ามัน โอเคเอาสไนไปสไน ในการต่อสู้ที่แสนดุเดือดเนี่ยคืออะไร เดี๋ยวรีบไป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 ยึดธงรีบไปยึดธงเพื่อน แล้วเราจะไปต่อสู้ที่โรงกีฬา เจอสไน เล็ง เล็งหลบเล็งหลบโอ้โหเยี่ยมไปเลย สไนโอ้โหเจอสไนก็แบบสไนเล็ง เดินอย่างเงี้ยเออก็เสียไม่ก็เสีย โอเค เจาะเกาะแม่งเลย เจอท่านี้ใช่ไอ้สัส เจอ ไม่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 เอารีบลงไป ไม่ตาย เจอแถวหนึ่งเจอท่านี้ใช่ ปืนสลาตัน ตุ้มเล่นกันในหนึ่งดิครับ อะไรครับรออะไรอือฮือไม่เลยกูอย่างเดียวเลย ยิดไม่ตายใช่คือยิ่ง ตายซะมึงเลยกูไอ้เหี้ย เบอร์มันตายอ้าตาย แม่งทีเล็กมาจากไหนก็ไม่รู้ โอ้ไม่เป็นไรเรายังมีไอ้นี่มันรวดเร็วที่สุด เลยความรวดเร็วคู่มา ความพลังเหตุการณ์กู และเจอท่าที่กู เฮ้เจอท่าที่ใช่ ท่าการอาณาเขต ที่เฮือกกูแหลกช่วยทันทีเลยยาการอาณาเขต เจอท่านี่ใช่ ตายภายในเวลาต่อมา เธอท่ากลางอาณาเขตโอ้โห กลางอาณาเขตกู โอ้โหมึงให้กูตั้งตัวก่อนก็ได้นะไอ้เหี้ย แม่ง ฮะ นั่นว่าใครฮะ ตายตายยกตีครับตาเสียสละอีกเลียว โอ้โหการเสียสละ นี่คือการเสียสละ กูเกิดอะไร ก็ไม่ การเสียสละอีกเดียว เราต้องรีบไปยูริแฟกเตอร์ ต้องยึดฐานต้องยึดฐานให้เร็วเร็วเข้าที่สุด ใช่เอาชนะ แพ้ไปในที่สุดโอ้โหรวดเร็วมาก ดวงกูไม่เอาแต่ดีอ่ะ กล้าไหม โอ้ยกูได้แค่500โอเคมารับพีช โอ้โหไม่อย่างรวดเร็วไม่อย่างตึง ไม่อย่างตึง กูรวย โอเค มาดีดานเห็ดอีกรอบหนึ่งเพลงกว่ามันที่เกิดเดิมเอา sniper ไปโอ้โห ด่านยึดป้อมโอเคให้มาเลย เราต้องใส่ตัวบินก่อน เพราะตัวบินมันค่อนข้างร้ายแรง โอเค เร็วไปลงไปใช้ A ใช้ A เพื่อนเราไหวอยู่แล้ว ใช้ B เราจะไปลงไปใช้ A อะไร เพื่อนเดี๋ยวเราขอ ยึดขอเร็ว เร็ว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 รีบรีบยึดฐานรีบยึดฐาน นะเพื่อนเร็วบ้าง ตายเนี่ยมันหอมตาย นั่นแหละว่าช็อตฟิวดิ
ตาล คืนนี้ไปโรงเรียนไปอาบนัำ
นะ คร บ้ครับเดี๋ยวอาบน้ำด้วย
รู้หรือเปล่าเนี่ย
รู้เดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำแล้วโอเค
ไป ไปเลย
เราฟิตตี้ sniper สองที
มันจะ2 ทุ่มแล้วเนี่ยเขาจะหลับจะนอนหมดแล้วเนี่ย
แต่เขายังไม่แต่มันยังไม่สองที ไม่เด็ด ตายยกตีหูตายแห่ยกตีเลย สี่ กลางอนาคต หยุดกันโอเคเร็วเร็วเร็ว ไปเลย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 โอเค แม่เจอท่ากลางอาณาเขต กลางอาณาเขตจะจุกตี ตายยกตีโอ้โห โอเคมา ไม่ได้ ไอ้ซีกำลังพ่ายแพ้อีก เราจะ ว่ารู้ว่า ไอ้ของ แล้วว่าช็อตคิว มาดิเรารู้ได้แล้ว นั่นไอ้อะไรมันยิงไว้ โอเค รู้ไหม เรือที่สปาร์ตาเรากำลัง เพื่อนเราไม่ไหวแหละ เราต้องช่วยกัน โอ้โหก็เละคือตายหนึ่งตายไปหนึ่ง มึงไม่เหลือแน่โอ้โหเจอท่านี้กู จะสัก โหไหนเจอตำรวจมาหาอะไรกู ไม่เจอท่านี้กูอีก เจอท่าระยะประชิดกูยังไงมันก็ตายหา และ เฮ้ยอะไรวะ จะตกตรงไหนวะ มึง นั่นแหละตายกลางอากาศ และตายที่ โอ้ตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง ตายไปหนึ่งโอเคเพื่อน เราต้องฮิวแล้วฮิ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 วเราชนะอยู่แล้วเราชนะ เจอท่าพลังสมอง เจอไป
อ้าว นั่น
ตายยุตี
พูดนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย
เดี๋ยววันใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จแล้วแต่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย
กี่โมงแล้วเหรอโอเค4 1 4 8มา ตายเย่ตายเย่วันนี้คือตายของเจ้า ชนะแล้วจบได้แล้วโว้ย ชนะแล้วโว้ย ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จบเลยนะก่อนที่จะจบไป น่าแล้วโว้ย ชนะแล้วโว้ย เจอ <laughs> ชนะแล้วโว้ย ชนะให้ ดูแล้วโว้ย ก่อนจากกันไป แล้วไปอาบน้ำสักทีอ่ะ โอเค ชนะแล้วโว้ยกูได้ไปอาบน้ำสักที ต้องรีบไปอาบน้ำเด็กโอเคกงว่า หนังว่าโอเคเลย โอเคพอดีเราคลิปเดียวจบเลยฮะ
น้าเขาก็
โอเคได้เลยได้เลยได้เลยครับ